สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้า มากินกาแฟกับป้ามา ดื่มกาแฟ ขนมปัง ป้ามียำยำ มียำ เกดเอาจานมาใส่ กระดาษทิชชู่มาวางกันแล้ว เนี่ย ตอนเช้าไง แต่ป้าชอบไอ้เนี่ย ซื้อใน Marks Spencer อร่อย อ่ะ กินด้วยกัน กินกาแฟก่อนนะ <laughs> โอ๊ยชื่นใจ มันหนาวไง อากาศยังหนาวอยู่ วันนี้คิดว่ามีแดดป้าว่าจะออกไปเดินข้างนอก ครึ้มหมอก มีหมอกด้วย วันนี้หยุด วันนี้ป้าหยุด ว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อยเนี่ย อากาศอย่างนี้ไม่ค่อยอยากไปเลย ไปทำงานกันหมด เหลือลูกสาวอีกคนหนึ่ง รองานใหม่อยู่ ออกจากงานเก่ามันไกลไง อยู่เคมบริดจ์นั่นน่ะ นั่งรถไปต้องเสียเงินค่ารถทุกวัน คนที่โรงงานนั่นแหละ แมวตัวนั้นสวยอะลายเหมือนเสือ วันนี้หยุดงาน พรุ่งนี้หยุดงาน2 วัน แล้วก็เดี๋ยวปะลืนไปทำ ยุ่งยุ่งทุกวัน เมื่อวานก็อยู่เครื่องมา2 วันแล้ว อยู่พอกวอต2 วัน สบายดีนะทุกคน ไม่รู้จะทำอะไรไง ไม่ค่อยมีเวลาทำงานทุกวันด้วย หยุด2 วัน ป้าก็ซักผ้ามั่งอะไรมั่ง นึกว่าจะทำงานบ้านเนี่ย ก็อยากออกไปถ่ายวิดีโอก็อยาก เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวลองชวนลูกสาวไปปะ ลูกชายก็ไปทำงานวันนี้ แฟนก็ไปทำงาน เดี๋ยว3-4 โมงเย็นก็กลับกันเป็นแถวละ อยากกลับเมืองไทย ต้องไปต่อพาสปอร์ตกัน พาสปอร์ตหมดอายุ ลูกชายก็หมดอายุ คิดถึงพ่อ คิดถึงบ้าน เห็นเขาถ่ายเมืองไทยยังได้ไปนู่นไปนี่นะ ยังดีกว่าที่นี่ ไม่รู้จะไปไหนไง หนาวด้วย อากาศ ป้าก็มาอยู่เนี่ย คนที่เนี่ยทำไมเขาถึงเครียด เพราะว่าเขา มันยังไงอะ มันมีหน้าหนาว มันไปได้ไปไหนเนี่ย น่ะมันจะมีความสุขก็คือหน้าร้อนเนี่ย ได้ออกไปเดินเล่นมั่งอะไรมั่ง หน้าหนาวนี่จะอยู่แต่ในบ้าน ไร่นาก็ไม่มีจะทำนะ ไม่เหมือนบ้านเรา เช้าก็ออกไร่ออกกง เย็นก็กลับมา นี่เราทำงานบ้าน ล้างถ้วยล้างจาน หุงข้าว ข้าวปลาอาหารกิน นั่งดูทีวี หรือดูอีนี่ ตอนนี้มีอินเทอร์เน็ต ก็ดูอินเทอร์เน็ต เล่นอินเทอร์เน็ตกัน ดูทีวี ทีวีไม่ค่อย ป้าไม่ดูเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนใจ อินเทอร์เน็ตมันก็มีข่าวสารมากมาย ให้เราเข้าไปดูการเกษตรหรือว่าอะไรมีหมด เมื่อก่อนเล่นไม่เป็น ก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นมั่ง แต่ว่าไม่เก่งนะ ยังไม่เก่ง เพราะเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ ทำอะไรก็ลำบากอยู่ มาอยู่นี่ถ้ามีงานทำก็ดี เวลาเราแก่เราก็ได้ pension กินนะ เราก็ต้องคิดอย่างนี้ คิดการไกล เหนื่อยตอนนี้แต่ไปสบายตอนหน้า มันก็ไม่สบายหรอก แก่แล้ว แข้งขาปวดนี่เริ่มมีอาการอยู่ แก่แล้ว เริ่มมีอาการอยู่ แล้วก็ต้องทำมานี่ป้าไม่เคยได้หยุดเลย ทำแต่งาน แต่งาน ทำแต่งานอย่างเดียว เคยได้หยุดอะ เพราะว่าเราหยุดเหมือนเราเสียเวลาไปไง มาอยู่แล้วเราก็ทำประโยชน์ให้ตัวเองและครอบครัว เรายังได้ซื้อโน่นซื้อนี่นะ นั่นแหละ คิดถึงแค่นี้ แล้วก็ไม่ต้องไปนึกอะไรแล้ว เหมือนกับเราไปออกกำลังกายด้วย ถ้าป้าไม่ได้ทำงานนะโอ้โหตายขาแข้งนี่แย่เลย นี่ไปออกเหมือนกับว่าเราไปเดินออกกำลังกายยกแข้งยกขายก แขน จับนู่นจับนี่เดินไปเดินมา เนี่ย ถ้ามาเกิดอยู่แต่บ้านนะคงอ้วนปุ๊บปะเลยนะ คงอ้วนนะดู นี่ป้าว่าจะลงหัวนั่นหัวดอกไม้นะ เมื่อวานนี้เอาไอ้นี่ ไอ้เม็ดเห็นไหมช่อใหญ่ๆที่ป้าไปจับถ่ายรูปอะปีแล้วอะนะไปโรยเก็บเขาไว้แล้วก็เม็ดมันร่วงเต็มก้นถุงอะป้าก็ไปโรยโรยโรยไว้ไม่รู้มดจะกินของป้าหรือเปล่า แต่ไม่ได้รดน้ำ นึกอยู่นะว่าน่าจะรดน้ำ แต่เมื่อวานโรยเสร็จก็ไปทำงานเลย เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วมันเดี๋ยวมันจะได้แตกไง ได้ออกไปพุ่มเพิ่ม แล้วก็จะได้มาถ่ายดูอีก เดี๋ยวป้าก็เตรียมซื้อดอกไม้ไอ้ที่ว่าตกทางนั่นมันตายป้าก็ไปซื้อมาใส่ใหม่ ต้องซื้อดินสัก 3-4 ถุงมาเปลี่ยน หมักน้ำไอ้นี่ปุ๋ยไว้ไง ใส่ทุกอย่างผัก ใส่น้ำข้าวเข้าไปด้วย ใส่ข้าว ใส่ ทุกอย่าง ผักอะไรที่มันเหลือๆป้าก็ไปโยนใส่นั่นนะ ถังเต็มเปี่ยม แต่น้ำปีนี้น้ำไม่ค่อยดำ ปีแล้วป้าใส่หญ้ามั้ง ใส่หญ้าตัดในสนามนะใส่เข้าไปน้ำดำดีแท้ ข้นดำเลยแต่ปีนี้น้ำจะออก จะแดงละมั้งปีนี้มีแต่ไอ้นี่ แต่ป้าก็ขยุ่มใส่ไปกำหนึ่งนะไอ้หญ้านะ เพราะมันไม่สลายไงปีแล้วนะยอดเอาเข้าไปแล้วมันไม่สลาย คิดถึงทุกคนนะ เดี๋ยว พาไปเดินดูหลังบ้านหน่อยสิ ไม่ออกไปหรอกนะหนาว เห็นไหม นก นี่ไงปุ๋ยป้าในถังนะ เอาดินเอาหินทับไว้ ถังต้นไม้มันปลิวแล้วแฟนเราไปลงไปตั้งไว้ตรงนั้น ต้นนั้นปลูกไม่ได้ละข้างบ้านเขาคอมเพลน เลื้อยเข้าไปในบ้านเขา ดอกไม้เต็มต้นเลยเห็นไหมนะต้นนู้นนะ ชมพูเต็มเลยเห็นไหม เห็น ไม่ได้เข้าไปดูเลยลมพัด ปลิวว่อนแว่นหมด ของ เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวให้มันหน้าร้อนก่อนหนาวไม่ค่อยอยากเอาไปทำเลย นกหาอะไรกินได้เลย บ้านก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหนกไอ้นี่ เขาเรียกนกอะไรนกกระทาตัวเบ้อเลยไหม หลังคา นี่แหละ ให้ดูหน้าบ้าน ไม่ออกไปหรอกนะ เดี๋ยว แห้งเห็นไหมเดี๋ยวมันก็เนี่ยเองแห้งๆอะเดี๋ยวมันก็ยุบลงมีของใหม่ปุ๊ เกิดขึ้นมาไง กุหลาบกับป้ากำลังแตก นี่สีส้มอุ้ยปีนี้แตกเยอะ อุ้ยดีใจ เดี๋ยวจะได้ดูหลายๆดอกไง ป้าชอบดอกไม้ ปิดหน้าต่างก่อนนะ ปิดม่าน โอเค ทุกคนก็มาติดตามป้านะป้าพูดไม่ค่อยนั่นหรอกไม่ค่อยคล่องไง <laughs> ป้าไม่ค่อยคล่อง เพราะว่าป้าจะพูดตามที่ป้าเห็นป้ารู้อย่างเงี้ยนะ แต่งเติมไม่ค่อยเป็นไง ไม่คล่อง กะงึกกะงักบางทีอะนะ คนแก่ เราเห็นยังไงเราก็จะพูดอย่างนั้น เรารู้ยังไงเราก็จะพูดอย่างนั้นเราจะไม่เติมแต่งไง นะป้าเป็นคนพูดตรงๆ เมื่อก่อนก็ลำบากลำบากป้าเย็บผ้าอยู่กรุงเทพอะ เลี้ยงลูก ไปทั่วหมด เย็บผ้า เย็บตอนแรกเย็บถุงมือ เย็บถุงมือเสร็จแล้วก็ไปเย็บผ้า เย็บผ้าแล้วก็ไปสุดท้ายเลยนะ ไปอยู่กับโก ไปอยู่กับโก ไปทำไอ้ไปทำงานโรงงานปลาโอ้โหยืน7 วันแทบแย่เลย7 วันแรกเนี่ยอยากจะออกแล้ว3 วันแย่ ขาแข็งจะเป็นลมมันไม่เคยได้ยืนเรานั่งเย็บผ้าตลอดใช่ไหม เราไปโดนยืนอ่ะโอ้โหมันคนละท่าไง ตอนเย็บผ้าก็นึกโอ้ยเมื่อไหร่จะสบายสักทีเนาะเมื่อไหร่จะมา ฝีนี่ขึ้นเต็มก้นหมด เออ เดี๋ยวขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงนี้หัวเข่าเนี่ยก็ด้านยกตีนพี่นะ โพง ตีฟองน้องฟองน้ำเนี่ยป้าทำหมดแล้วเจาะโปลงโปโลป้าก็ทำมาแล้ว เออ ทำทั่ว บางรุ่นก็ใส่กระเป๋าบางรุ่นก็ใส่ปก บางรุ่นก็ใส่หมวกบางรุ่นก็ใส่ซับใน เออ แต่ซิปนี่ไม่ค่อยได้ซิปไม่ได้เคยใส่ เออไม่เคยใส่ซิปอะ ไม่เคยไปหัด ทำแต่อย่างอื่นตี ไอ้นี่ตีเส้นสอง ไอ้เนี่ย ไอ้เส้นคู่อะ เย็บเส้นคู่ แล้วก็ตีฟองน้ำตัดฟองน้ำได้ แล้วก็ โพ้ง เออโพ้งขอบโพ้งมุมอะไรอย่างเงี้ย โพ้งฟองน้ำติดกัน นะทำทุกอย่าง โอ้ยไปเย็บใหม่ๆก็ แต่มันก็งานมันก็ ไม่นั่นนะงานมันก็ มันเหนื่อยตอนมันนั่งนี่แหละนั่งแล้วเจ็บหลังไงนั่งทั้งวัน ยิ่งปีใหม่นะเขาเร่งเร่งเร่งงานโอ้โห เร่งงานบางทีอะเลิกดึก ตื่นแต่เช้าไปอีกแล้วต้องไปเร่งให้เขาให้จบปีใหม่ไงถ้าไม่เสร็จอะเขาก็โดนปรับไง เขาก็ต้องเร่งจนเสร็จแหละ เสร็จแต่ว่าดีอย่างเมืองไทยอะ6,000 คนนะป้าทำงานอะโรงงานอะ CPG Garment CPL Garment PC PC อะไร PG P CPG CPL เขามีหลายบริษัททำกระเป๋าก็ CPL เนี่ยทำกระเป๋า อยู่ทางอ้อมน้อย เจ้าของจมูกนี่แดงเลยคนจีน ฝรั่งไปดูงานตลอด มี6 ชั้นตึก6 ชั้น คนงาน6,000กว่าคน ไอ้ชั้นล่างๆนะเขาจะเป็นที่ไอ้นี่ตัดผ้า ลากผ้าพับผ้าแล้วก็ตัด สาวๆทั้งนั้นเลยมีแต่วัยรุ่นวัยรุ่นแต่สวยๆทั้งนั้นนะ แต่งตัวกันสวยๆเพราะว่าเย็บผ้าเนี่ยแต่งตัวยังไงก็ได้ ไม่มียูนิฟอร์ม ที่นี่แต่งตัวยังไงตามสบาย มาได้เลย ก็ ทาปากทาแป้งทาแก้มอะไรก็แล้วแต่เองจะทาเล็บทาอะไรก็แล้วแต่เอง ไม่ว่า ไม่มีกฎข้อห้าม ห้ามอย่างเดียว ห้ามทำความเดือดร้อนให้บริษัท <laughs> ห้ามออกเร็วเกินเวลาห้ามมาสาย เขาจะมีบัตรตอกนะเข้าเครื่องหย่อนเข้าไปในเครื่องก็ตอกบัตร นั่นน่ะ ตอกมันก็จะตอกอยู่ในนั้นไง ถ้าเกิดว่าเราขาดนาทีอะเราอดแล้วเบี้ยขยัน เบี้ยขยันเขาจะมีเบี้ยขยันให้นะ มาตรงมาก่อนเวลาออก หลังเวลาห้ามออกก่อนอย่างเงี้ย ก็สนุกดีเพื่อนเยอะแยะ ไปไหนก็เจอแต่เพื่อน ยามก็เยอะเยอะยาม ตอนนั้นยังเป็นสาวอยู่ โอ้ยจดหมายแย่เลยตอนนั้นสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ สมัยป้านะไม่มีโทรศัพท์ต้องใช้เขียนจดหมายกัน เขียนไปชายแดนมั่งอะไรมั่งเนี่ยไป หาตำรวจชายแดนนะแบบ ไปให้เขาได้อ่านหนังสือให้เขา happy อะนะ เออนั่นน่ะเขียนไปเขียนไปเขาก็ตอบมาส่งรูปกันไปส่งรูปกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยเจอกันหรอก เออแล้วก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย คนไหนมีแฟนกี่คนมาตรงนั้นหมด สนุกสนานวัยรุ่น ใช้เขียนจดหมายอะ ป้าถึงเขียนหนังสือพอใช้ได้นั่นอยู่ป้าจบเขาแค่ป.4 นะ ก็เรียนรู้เรื่องนี้แหละออกมาแล้วเราก็ยังได้เขียนติดยังได้ใช้อยู่อย่างเงี้ย ก็ดีมันก็เป็นความรู้ของเราแล้วก็ไม่ลืมไงตัวหนังสือ แต่เดี๋ยวนี้ป้าก็ลืมแล้วแหละมาอยู่นี่นาน เริ่มเขียนผิดมั่งอะไรมั่ง กดผิด บางทีมันก็ขึ้นมาบอกไงว่าเราผิดเงี้ยมันก็ขึ้นเขียวเราก็ลบทำใหม่ กดให้มันถูกบางทีผิดแล้วก็ ต้องเข้าใจป้านะแก่แล้วอะคนแก่ เท่านี้นะ เยอะเกินนะเดี๋ยวก็จะเบื่อป้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ เอออย่าลืมกดกระดิ่ง เดี๋ยวหน้าร้อนป้าจะปลูกดอกไม้เยอะๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีก แบบปีที่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปที่มีดอกไม้ เนี่ยตอนนี้ป้าเห็นแล้วข้างทางดอกไม้สีขาวออกเต็มเลย แต่ยังไม่รู้ยังไม่ได้ไปไหน เพราะว่าป้าน่ะ ผู้จัดการใหม่มาอยู่เนี่ยเขาเปลี่ยนเวลาป้าไง ทุกครั้งอะป้าจะหยุดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ที่ป้าจะได้หยุดป้าจะได้ไป เนี่ย ลูกก็หยุดเสาร์อาทิตย์ แฟนก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่ได้ไปไหนเลย เราหยุดเนี่ยวันเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยหยุดวันจันทร์อังคารตอนนี้ให้มาหยุดวันพุธพฤหัส เมื่อวานป้าทำงานมาโอ้โหกลับมาเหนื่อยเปื้อ ปวดขาอยู่เครื่องอะเมื่อวานงั้นเท่านี้แหละ ไม่คุยมากแล้วแหละ นะ อย่าลืมนะ อย่าลืมป้าต๋อยนะ อย่าลืมป้าต๋อยนะ เออกดไลค์กดแชร์ป้าด้วย นะ เท่านี้แหละ เดี๋ยวป้าไปหาวิวดีๆมาให้ดู บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ